The desert steadily marches on.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Garena RoV กันอีกครั้งครับวันนี้มารีวิวอีกหนึ่งตัวละครครับผม ที่นะครับ สายเวทที่แรงมากๆครับนั่นก็คือนี่ครับแซนเวทครับ Azzen'Ka ครับผม ก็เนื้อเรื่องครับผม นี่ครับใครสนใจก็เข้าไปอ่านกันได้ครับผม ค่าสถานะครับแน่นอนครับพลังชีวิต ค่อนข้างน้อยครับเกาะน้อย พลังโจมตีน้อยแต่ว่าเวทแรงมากครับตัวนี้ นะครับไอเทมแนะนำอ่ะ อันแรกครับ เป็น Bomb Stick ครับผมก็เพิ่มพลังเวทสองร้อยสี่สิบครับ เมื่อใช้ก็ skill นะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มอีกห้าสิบนะครับ อันนี้ก็เป็นรองเท้าเจาะเวทครับผม อันนี้ก็เป็นเจาะเกาะเวทอ่าอันนี้ก็ Staff of Null ครับ ก็บวกหนึ่งร้อยสี่สิบพลังเวทครับแล้วก็เจาะเกาะเวทแน่นอนครับตอนนี้นะครับ อันนี้ก็ เพิ่มพลังชีวิตครับแล้วก็บวกพลังเวทครับ อันนี้แน่นอนครับเกาะครับ เอสทอลกอรี่ครับตัวนี้ เมื่อตายก็ฟื้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไอเทมประจำของ ฮีโร่หลายๆตัวครับผม ไปดู skill กันดีกว่าครับ ก็ skill ที่ตัวครับผม หากเป้าหมายได้รับ skill นะครับครบสามครั้งครับผม จะโดนแช่แข็งครับผม แล้วก็สร้างความเสียหายทางเวทสองร้อยครับ skill หนึ่งครับผม Azzen'Ka ครับ จะวาง trap ลงบนพื้นครับในที่ที่เรากำหนดครับผมเมื่อเวลาผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งครับ จะ ทำให้ศัตรูที่อยู่บน trap ครับ บนพื้นที่ที่เราวางไว้ครับ กระเด็นขึ้นครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายทางเวทครับ สามร้อยเจ็ดสิบครับผม skill นี้ครับ skill สองนะครับ ก็ Azzen'Ka ครับ จะโยนขวดทรายนะครับ ใส่ศัตรูนะครับ ในทิศทางที่เรากำหนดครับผม แล้วก็สร้างความเสียหายทางเวทสองร้อยสามสิบห้าครับผมซึ่งขวดทรายนี้จะสามารถนะครับ กระเด้งนะครับไปใส่ศัตรูที่อยู่ ข้างๆได้นะครับ ถึงสามตัวเลยทีเดียวตัวนี้นะครับ สามารถชิ่งได้นั่นเองครับชิ่งไปโดนศัตรูตัวอื่นได้นะครับ คล้ายๆ Witch Doctor ใน DotA เลยครับผม แล้วก็ skill ultimate ครับผม Azzen'Ka ครับ จะนะครับเรียกพายุทรายครับพัดไปในทิศทางที่เรากำหนดครับผม แล้วก็สร้างความเสียหายทางเวทครับ สองร้อยครับผม แก่ศัตรูที่โดนครับเมื่อศัตรูโดนครับ พายุทรายครับ แล้วก็ จะเกิดเป็นนะครับ พายุทราย นะครับเป็นรูปทรงกลมครับผมตรงที่ศัตรูยืนอยู่ครับ แล้วก็จะค่อยๆขยายตัวขึ้นครับผม แล้วก็สร้างความเสียหายทางเวทครับหนึ่งร้อยสี่สิบครับผม แก่ศัตรูที่อยู่ในระยะครับแล้วก็ลดความเร็วในการที่ ลดลงครับผม ซึ่ง skill นี้เป็น skill ที่แรงมากครับ ซึ่งน่าจะทำความเสียหายหนึ่งร้อยสี่สิบต่อวินะครับ น่าจะประมาณ สามวิสี่วินี่ครับ ซึ่งมันแรงมากครับตัวนี้แต่ว่า ต้องใช้ระยะเวลาในการทำความเสียหายครับ ซึ่ง ต้องนับว่าเป็น skill ที่ใช้ยากครับ ซึ่งการเล่น Azzen'Ka นะครับปกติครับต้องยืนหลังครับแล้วก็ต้องมีตัวนะครับ เข้าปะทะให้ก่อนครับ เพราะว่าด้วย ulti ที่แรงครับ มาพร้อมกับการที่มันใช้งานยากเพราะมันทำความเสียหายเป็นวิครับตัวนี้นะครับ ก็ต้องมีตัวดึงความสนใจนะครับตัว stun นะครับหรือไม่เราก็ต้องใช้ skill ครบ ทั้งสาม skill ครับ ส่วนมากนะครับต้องใช้ครบทั้งสาม skill ครับ ก็คือ ต้องรีบใช้ skill ครับเพราะว่า เมื่อใช้ครบสาม skill ครับนี่ครับ ultimate จะทำงานครับก็เป้าหมายจะโดนแช่แข็งครับ ทำให้โดน ultimate เรา นะครับแรงขึ้นนะครับ <laughs> นานขึ้นนั่นเองครับ ก็เมื่อโดนครบนี่ผมว่ามีสิทธิ์เก็บนะครับ ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้แน่นอนครับเพราะว่ามันแรงมากนะครับ อ่ะไปลองเล่นกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผมก็สำหรับ skill Challenger ครับแน่นอนครับ Azzen'Ka ครับสายเวทบางๆครับ ก็ แนะนำแล้วกันครับ skill Challenger แน่นอนครับ sprint ครับนี่ครับวิ่งเร็วขึ้นครับ <laughs> จังหวะถอยจังหวะเข้าครับ จังหวะตามไม่น่าจะตามหรอกน่าจะเป็นจังหวะหนีมากกว่าครับตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับ Azzen'Ka ครับผม เพราะว่าค่อนข้างเคลื่อนที่ช้าครับ เป็นธรรมดาของสายเวทครับแต่ว่าเวทแรงนะก็จังหวะตามจังหวะเข้านะครับเพื่อนเข้านะครับ เราก็ตามไปใช้ skill นะครับ ก็แนะนำเป็น sprint นะครับ อีกอันหนึ่งก็นี่ครับ Recovery นะครับ ก็ฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จากพลังชีวิตสูงสุดให้กับเพื่อนร่วมทีมในระยะครับผม แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับเพื่อนนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองวินาทีครับเผื่อเพื่อนเราเข้าครับบวกอยู่นะครับ อันนี้เราก็สามารถช่วยเขาได้ครับ ส่วน skill ต่อไปก็นะครับ flicker ครับ ก็คือการ teleport การ blink นั่นเองครับ blink หนี blink เข้า blink ตามนะครับตอนนี้อ่ะ ก็สามอันครับที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับแต่ว่า เกมนี้ที่ผมจะใช้ก็คือ sprint ครับผม เพราะว่าใช้ง่ายครับ <laughs> วิ่งเร็ว จังหวะนี้จังหวะตามอันนี้ครับ ไปลองเล่นกันดูดูดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผม มาลุยครับผม อื้อหือ ใครจะไปกลางไหม ไม่มีครับ ขึ้นบนดีกว่าครับ ไปกับออมาครับ กลาง นี่เป็นไวโอเลตครับ ล่างเป็นแวนเฮลซิงครับ ส่วนป่าก็น่าจะเป็น เนครอสครับ อือหืออันนี้ครับ เจอกับทาร่าครับ ทารา ทาราลานี่ครับ ซัดเลยครับ จิ้มครับ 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 อือหือนิดเดียวครับ
Just a ring upon the sand.
รู้สึกว่าล่างเราโดนกดแล้วครับ ในครอส ก็โดนอยู่แล้วครับเพราะ บางครับ ประคองไว้แล้วกันครับ
Water is much sweeter in the desert heat.
นี่ครับ เราขอ ขอนี่ครับ อือหือ ไม่ทันครับ ไม่ทันครับ โอ้โห แต่ก็กดไว้ได้นะ ไม่ต้องซีเรียสครับ อืม แวนเฮลซิงน่าจะกลับเลยครับ ดูแล้ว ไม่กลับมีศพแน่นอนครับแบบนี้ กลางเขาเป็นการีครับ เนคอสครับ ล่างมีลิปโป้แล้วมีตัวหนึ่งเข้าป่า ก็ไม่เนี่ย แวนเฮลซิงกลับไหมวะ ขอให้เขามีตัวเปิดอย่างเงี้ยครับ เขามีทาราเป็นตัวเปิดครับ เรามีออม่าครับ เอาดิ เปิดได้สองตัวนี้มีสิทธิ์เลยครับ นั่นนะ อ่ะ
Just a ring.
นี่ครับ เอาดิครับ ตัวหลังครับ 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 นี่ นี่ครับ นี่เอาหนึ่งตัวครับ อือหือ ไม่ตายครับ ไม่ตาย ไม่เป็นไรครับ ถอยครับ ล่างลิปโป้เราโดนไปแล้วครับ
Desert sun.
ออกมาแล้วกลับแล้วครับ ตอนนี้ นี่ครับมีตัว ชนให้เราแบบนี้ครับเดิน skill เนียนๆครับ ง่ายๆอุ้ย เราวิ่งถือค้อนมาเลยเว้ย ใครจะไม่กลัววะโอ้เต็มสองตัวแล้วครับถอยครับ เดี๋ยวรอออมาเปิดครับแล้วเรา อันติใส่สักที ออนมาน่าจะรอเลเวลสาม เลเวลสี่นะครับนั่นเลย นี่ครับ เอา เอาครับ เอาดิครับอ่ะ
An ally has been defeated.
ไม่ทันครับ นิดเดียวครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ อันตีเรายัง น้อยอยู่นะ รอเขาเปิดอีกสักทีครับ เราได้ได้คิวครับ สองสองครับทีมเรา อย่าไปเปิดในป้อมแล้วกัน แล้วนี่ครับ ถอยเลยครับ ถอยครับ ถอยยาวครับ รู้สึกว่าจะอันตีพลาดนิดนึงครับไม่พลาดนิดนึงพลาดเลยละ ถอยครับ รอ เกิดครับ ก็ดีนะครับเขามามาแบบนี้ดีครับโดนมาเลย นั่นครับโดดใส่เลยครับ อ้าว นี่ครับ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยหนึ่งตัวครับ สตันเลยครับ นั่นแหละครับ เรียบร้อยครับ อือหือ โอเคครับโอเคสวยครับ ต้องบอกว่าสวยเลยครับ เพราะว่า แวนมาแก๊งแบบนี้ครับ เราไปกลางครับ ตามแวนไป ต้องวิ่งนะครับเพราะว่า เราเสียป้อมแล้วครับ
The weak wither under the desert sun.
เดี๋ยวขอกันครับขอ ขอเลือดก่อนสตันสักตัวหนึ่งครับได้ ได้ศพแน่ครับ มาทีมเรามาแล้ว ขอตัวหนึ่งครับสตัน เอาโป้มาครับโป้อยู่ในป่าครับ นี่ครับ แล้วโดนไหม ถอยกันครับ ถอยยาวครับ แบบนี้สู้ไม่ได้แน่นอน โอ้โห ไม่น่าเลยครับ ต้องไปในคอร์สฟาร์มไหมนะครับ เพราะว่า late เรามีในคอร์สกับไวโอเลตครับ อืมไวนิซิ่งก็ late ได้นะ แต่ว่า ตอนนี้ป้อมหายครับแต่ว่าป้อมก็สูสีแล้วนะ ป้อมเรานำหนึ่งป้อมนี่วะ ไม่น่ามีปัญหาไม่น่ามีปัญหาครับ สบายสบายนี่คอร์สน่าจะเอาตัวรอดได้ครับ เจอนิโป้แบบนี้ ถ้าไม่ อ้าว จิบหาย ถ้าไม่ซวยจริง นี่ครับวิ่งมาแล้วครับเรา นี่ครับ เอาแล้วครับ เรา ถอยเลยครับ
Water is much sweeter.
นี่ครับเรียบร้อยหนึ่งตัวครับ โถ double tap ไปเลยครับ เจอ ulti เราแรงมากนะบอกไว้ก่อน ulti เรานี่ค่อนข้างแรงครับ
Under the desert sun.
แล้วก็ไปเอาเลนล่างครับ ทีมเรานั่นแหละครับไปป้อม อ้าว เรียบร้อยครับ วิ่งครับ
Are you lost, traveler?
อุ้ยโอ้โห เข้าผิดที่ ป้าเอ้ย <laughs> โอ้โห เข้าผิดที่ครับ อืม วิ่ง วิ่งเข้าผิดทางครับ อืม แม่ <laughs> ว่าจะหลบออกครับ เข้าผิดทางแล้วกลายเป็นปิดตัวเองเลยครับ แต่ว่าโอ้เลนบนเราก็ไล่เลยนะ ไม่ได้ซีเรียสครับ ผมศัตรูถูกทำลายไปแล้วตอนนี้ สกอร์เรานำนิดนึงครับ สกอร์ kill เรา ถือว่าได้นะ ต่อมาวาร์ปหนีทันครับ แล้วล่างก็ ในคอร์สน่าจะ อืม น่าจะอยู่ได้ครับ
Water is much sweeter.
ขอมีตัวเปิดอย่างเงี้ย เอามาเปิดให้ครับ ดู นี่ครับ สบายครับ ไปเลยครับเรา ไปช่วยเพื่อนครับ มาแล้วเพื่อน ไล่ครับ ไล่มาทางนี้ครับ
Life is all just a
อ่า มาแล้วครับ นี่ครับ วิ่งครับ นี่ครับ อัดเลยครับ ถอยครับ อย่าอยู่ครับ บอกไว้ก่อน <laughs> เยอะครับ เยอะต้องถอยกันครับ อ้าว นี่ครับ เรียบร้อยครับ มาทำไมครับ หนึ่งตัว ห้าวนัก แล้วใครมานอนอยู่ตรงนี้ <laughs> ศพและเกระกะเลยครับตรงนี้ ตามทันไหม โอ้ทัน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  ทันนี่ว่า แล้วไล่ยาวครับ แต่ว่า ก็เท่านั้นแหละครับ ไม่ต้องขึ้นไปแล้วครับ ถือว่าเราคิวไปครึ่งหนึ่งเลยครับตอนนี้ นี่ครับ ฟาร์มไหมครับ เลนบนก็ เพื่อนเราไปฟาร์มครับ นี่ครับ เราไป skill เนียนๆแบบนี้ครับ นี่แต่ว่าระวังครับ ระวัง อือหือ แล้ว นี่ครับ โอ้โห ไม่น่ารอดครับเรา เอ้า รอดเว้ย ถอยเลยครับ ไม่ไม่เข้าดีกว่าครับ ถอยกลับเลยครับ ไม่เสี่ยงครับ เพราะเราบางครับ โดน stun ทีหนึ่งนี่ร่วงครับ เดี๋ยวค่อยกลับมา skill ให้เพื่อนดีกว่าครับ อ้าว เพื่อนเราฆ่าได้ครับ ไปครับ นั่นแหละครับ อ่า เก็บหมดครับ นี่แหละ โอเคครับ ถ้าเราไปเราอาจจะเป็นเหยื่อครับ นี่ครับ ฟาร์มไปก่อนครับ ตอนนี้ ขึ้นบนครับ ตัวนี้ต้อง มีตัวเปิดให้นะครับ ถ้าไม่เปิดเนี่ย ก็ธรรมดาก็เวท บางๆต้องมี ตัวกันให้ครับ ตัวเปิด ตัวดึงความสนใจครับ เพราะเวทเราเนี่ยแรงอยู่แล้วครับ ยิ่งมีตัวสตันเป็นกลุ่ม ให้เนี่ย โดนทุกเม็ดนี่มีศพแน่นอนครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ อ่ะ มีตัวมาครับ มีตัวมาครับ อ่ะ อ่ะ จะเข้าไหมล่ะ ถ้าจะเข้าก็บอกครับ จะเข้าก็บอก จะเข้าก็บอกครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ยืนเนียนๆครับ ยืนเนียนๆอย่างนี้ครับ นั่นแหละครับ แปดตัวเลยทีเดียว ฆ่าไปสองครับ เนี่ยครับเรา ถ้าไม่พลาดไปแบบ <laughs> วิ่งไปตายเองตรงนั้นนะครับ เราน่าจะไม่ตายครับดูละ วิ่งพลาดเองนะครับตอนนั้น นี่ครับเราเนียน skill ครับ มีตัวเข้าให้แบบนี้ครับ skill โหดมากครับตอนนี้แรง แต่ว่า ต้องใช้ระยะเวลาในการแสดงผลนานพอสมควรครับ นี่ครับ แล้วถอยเลยครับเพราะว่าเพื่อนเราไม่เข้าก็ถอยครับ นั่นถอยครับ ได้ถึงป้อมก็ต้องถอยครับ อย่าไปยื้อครับยื้อไม่ดี อ่ะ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  อ่ะ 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 ให้ให้เขารู้ว่าเราเราอยู่ครับแถวนี้ ให้เขารู้ว่าเราอยู่แถวนี้เนี่ยครับ ให้เขารู้ว่าเราอยู่แถวนี้ครับอ้าวอ้าวกลัวครับ <laughs> เห็นเพื่อนเรามาเยอะกลัวเลยครับ ถอยครับ ถอยเลยนะ ไวโอเลตถอยดิ ไม่ถอยครับ อ่าออกมาเรามาแล้วครับ ขอหนึ่งตัวครับ อุ้ย วิ่งครับ นี่ครับมาสตันโอเค ยิงครับ อ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับนั่นไงครับ <laughs> นี่แหละครับ มีเพื่อนเข้าให้แบบนี้ครับสบายสบายครับ แรงจริงครับ อืม บอกเขาก่อนครับว่าเราอัดคลิปอยู่ครับ นะครับบอกเขาเลยครับ <laughs> ว่าเรากำลังอัดคลิปอยู่ครับ อืม
Water is much sweeter in the desert heat.
นะเรา อัดเลยครับนี่ครับ วิ่งครับถอยครับ วิ่งครับถอยครับ อือหือไม่ทันครับ ก็เสียดายครับเพื่อนเราไม่มาครับแป๊บนึง แต่ว่า น่าจะน่าจะฆ่าไปได้ครับดูแล้ว damage เราเยอะครับ นี่ครับเก็บเรียบครับ เกมมันขาดแล้วครับแบบนี้นั่นแหละครับ โอ้โหแล้วในคอร์สไม่รู้จะมีประโยชน์หรือเปล่า เออ เกมมันขาดแล้วครับ อืมแล้วก็น่าจะจบเกมครับดูแล้ว นั่นไงครับจบเกมไหมครับผม ก็ตามนี้ครับสำหรับAzzen'Ka พูดซ้ายของเราครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมติดตามกดไลค์ subscribe ทุกคนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับผม